สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับแม่ๆครับที่พัทยาครับ <laughs> 2-3 วันเหมือนจะลมหนาวครับ วันนี้ฝนลินโปรยปลายมาครับ ฝนลินโปรยปลายมาครับ วันนี้เรามาตามหาช้างเผือกกันครับ ช้างเผือกคืออะไรครับแม่ๆครับ ช้างเผือกคือหญ้าครับ น้ำครับแม่ๆหญ้าสวยๆนะครับ แม่ควรอยู่ไหนครับ เห็นแต่ปะงุ่มปะงุ่มปะงุ่มอยู่ครับ นี่เขาเรียกว่าช้างเผือกนะครับ หญ้าสวยอยู่ในป่านะครับ โอ้ป่ารกมากครับ ไปทางไหนล่ะจ้าแม่ควรจ๋า พาแม่แม่บุกป่าครับวันนี้ <laughs> คือบุกคักแท้ ยังไงครับ ช้างเผือกอยู่ในป่าใช่ไหมครับ พอแล้วครับ อีกหอบนี้ก็พอแล้วครับ <coughs> นี่ครับเกี่ยวออกไปอย่างเงี้ย จะได้มีทางแบกออก สั่งครับต้องสั่งครับ แผนกเกี่ยวกับแผนกแบกนะฮะ โอ้โหครับ ขันพอควนเกี่ยวบ่ถือใจแม่ควนครับ โอ้โห ยิ่งเข้ามาลึกยิ่งสวยนะครับ ดูครับนู่นครับ ปาด ดอกไม้งามๆครับแม่ๆครับเบิ้งครับ ดอกอะไรครับแม่ควร สวยมากๆเลยฮะ ฝนลินครับแม่ๆครับ ตอนนี้ยังลินอยู่นะครับ พายุเข้าครับ พายุเข้านะฮะ ทางนู้นมืดครับ แต่ทางนี้สว่างนะฮะ อาหารก็จะเยอะนะครับที่พัทยานะครับ เยอะมากๆครับ ถ้าขยันหานะครับ ต้อง ตอนเย็นบางทีแม่ควรก็ขับมอไซค์นะครับล่อง หานะครับ หาว่าตรงไหนมีที่ว่างเปล่านะครับ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับหญ้าไม่ได้ซื้อนะครับแม่ๆครับ จะมาเกี่ยวที่ว่างเปล่านะครับ ที่แบบ เขาไอ้เนี่ยครับเขายังไม่สร้างตึกสร้าง คอนโดนะฮะ ครับ เจอกันที่บ้านนะครับ ไปเจอสองสาวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตแบกต่อกันครับ สวยมากๆครับหญ้าครับ ฝนก็ตกแล้วครับ ไปวะครับ ฝนตกหนักครับ นาตยาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <coughs> จ้าหวานหวาน โอ้ยเดี๋ยวอีแม่เอาให้ หนักเด้อครับ แข็งแรงแข็งแรง หวังว่าจะไม่ตกหนักนะครับ เพราะว่า แต่ดินนี้คงจะไม่ไปเหมือนดินทรายนะครับ ดินนี้มันแข็งมันเหนียวมากครับ น่าจะไม่ไปเหมือนดินทรายนะฮะ ทรายก็มีกองหนึ่งว่าจะ เขี่ยมาให้ปนๆกันกับตรงนี้นะฮะ โอ้แซ่บบ่วาสนา แซ่บบ่ ก็ตกตั้งแต่ออกมาจากป่าหญ้าแล้วนะครับฝนครับ ขอโทษแม่ๆด้วยนะครับ เขาห่มต้นไม้ก่อนแม่ๆ <laughs> โอ้ยเบิ่งหน้าตายากินหญ้าครับตากฝนครับมีแห้งครับมีแห้งนะฮะ แซ่บบ่ลูก พอดี เจ้าของที่ครับเขาเผานะครับถ้าเผาก็จะเกิดสวยอย่างนี้นะครับ พอแห้งๆแล้วเผานะครับ พอเผาแล้วหญ้าจะเกิดสวยอย่างนี้นะครับ ส่วนมากที่พัทยาเขาจะทำอย่างนี้นะครับบางทีเขาก็จะไถนะครับ เจ้าของที่ก็จะไถกบเลยนะฮะ บางที่ก็จะเผานะครับ <laughs> กินไม่เหมือนใครครับต้องม้วนครับหน้าตยาต้องม้วนครับแต่พี่วาสนาครับดูครับ สลัดสลัดสลัด เอาเข้าไปแบบ คำใหญ่ๆเลยนะฮะแต่ดูหน้าตยาครับต้องม้วนนะฮะ ปั่นคือปั่นข้าวเหนียวนี่ครับแม่ๆครับ แป๊บเดียวหมดครับ ใบข้าวครับหญ้าใบข้าวนะครับ นี่ครับเมื่อคืนก็เอา โซลาร์เซลล์มาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะไล่ยุงให้นาตยานะครับ โอ้ยดูท่าทางจะอร่อยครับพี่วาดครับ นี่ครับถ้าช้างโบกหูอย่างนี้นะครับคือช้างมีความสุขช้างสุขภาพดีนะครับ ถ้าเขาโบกหูสะบัดไปมาไปมานะครับ <coughs> นี่คือช้างมีความสุขนะครับ <coughs> ขอโทษแม่ๆด้วยนะครับ ดูพี่วาดทานครับโอ้ยม้วนไปอย่างนี้เลยนะฮะ ใส่แบบเป็นทางยาวเลยนะฮะแล้วก็เคี้ยวครับเพราะว่าฟันพี่วาดจะดีมากนะครับฟันพี่วาสนาจะดีมากครับ ไม่เหมือนนาตยาครับนาตยาฟันไม่ค่อยดีแล้วครับ ถ้าเป็นคนก็จะเป็นคนฟันผุประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแม่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้แม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวยๆลูกสวยๆนาตยาสวยๆ สวัสดีค่ะ